สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด ก็ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด อันนี้มันจะมีเบิ้ล ห้า ห้า เด้อ สามตัวก็หนึ่งสี่เจ็ดแปดห้าเจ็ดหนึ่งห้าห้าห้าแปดสอง จับคู่ก็สี่ห้าห้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่ายศูนย์กับสาม สองกับสี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสี่สามห้า หนึ่งสี่สอง ศูนย์สามหนึ่งศูนย์สองสี่สามสี่สองหกสี่สองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันก็ได้เด้อเช้าบ่ายนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้นะคะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางนะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ